เบอร์ดี้คริสต์มาสก็จากสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวผมออนเจนวันนี้ผมจะมาฉลองคริสต์มาสทางทับธรรมทมนี่ เราจะตบมือแล้ว วันนี้ผมฉลองคริสต์มาสแล้วนะครับวันนี้เป็นวันคริสต์มาสครับที่วันนี้ตอนแต่วันนอนที่พอดีด้วยครับ อีเอ ทุกคนตบมือเร็ว ที่วันนี้ ผม จะมาแตะรองเท้าคริสต์มาสนะครับนี่ แตะรองเท้าคริสต์มาสนี่ เห็นไหม ที่ผม ที่ แบบนี้แต่ผมแตะแล้วโอเคนะเราจะแตะพร้อมกันนะ สองเท้าคริสต์มาสนะ3 2 1โอ้ย นิดหน่อย แม่ตาแตกนะ น่าจะมีอะไร เฮ้ยแม็กเนี่ย ได้แม็ก นี่ได้แม็ก
แกะอยู่ข้างใน
อ๋อ
กล่องเฉย
โอ้ ได้ อะไรอ่ะได้ต้ม โตย ได้ต้มด้วยคุณเป็นต้ม น่าจะได้ตัวเนี้ย
ๆ
นี่ครับผมแต่ตะวันได้แบบนี้ครับ พี่ เราจะตั้งชื่อว่าส้มโอ สวัสดีครับผมเป็นส้มโอ ตัวที่คันทอนิดหน่อยอ่ะ วันนี้ คือผมฉลองที่ตุมาดอ่ะ มันก็วันที่ผมฉลองครับพี่ โอเคต้องต่อตัวดาวเพียงแค่นี้ต่อตัวน้องนะ บ๊ายบายเอ้ย บ๊ายบาย ต่อตัวบ๊ายบายผมมีอะไรให้ดูด้วย เข้ามาข้างบน We wish to นาเมกิคิมัด We wish to นาเมกิคิมัด We wish นี่ครับ เจ้ามาคริสต์มาส นี่ผมผลิตเองนะเนี่ย โอเค โอ้ย ก็ต่อทุนเราเพียงเท่านี้ต่อตัวหน่อยก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เอ้ยเจอกันใหม่ที่หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยค่ะ บาย